เออ
Okay, let's go.
โอ้ยเก็บหมดเลยไว้อ่ะ ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยเหี้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียวเลยเหรอ
ดูด้วยใครเล่น
เย็ดเย็ด เกินจัด เย็ดนัดเดียวหมดเลยเหี้ย
โอ้ช้าตายตายเลย
ไม่ช้าไม่ช้าผมอยู่หลังคุณเลยไอ้เหี้ย
ช้าช้ากดฟันช้า
เดี๋ยวเขาล็อกมาเดินคุณเหรอ เจ็บพอยต์
เฮ้ย อารมณ์แม่งมาผมแม่งไหลเลยว่ะ เดินไหลไม่ได้ดูเพื่อนเลย
<laughs>
Helmet protection.
ไม่ตาย เฮ้ยของจริงว่ะมาว่ะ
ครับถ้าได้เกิดอะไรอะไรก็หยุดไม่อยู่นะ
เย็ดเย็ด
Chain Slugger.
แม่งซ้ายซ้ายเลยสองที เฮ้ยเฮียก็เห็น
Chain Slugger.
เอาเข้าคู่เลยเวลาเล่นแบบอาร์เจนตีแบบดุดันเลย เดินใส่ปะล่ะเราอะ
ฮะได้ก็ผมก็เดินใส่อะแต่
นี่ไงผมไง
ฮะ
Chain Slugger.
เนี่ยเดินใส่เลย
เดินใส่เยอะ
ยัดแม่งยัดแม่ง เอ้ยไม่ได้ไม่ได้กระพริบ
เกลียดขึ้นเลยดิเดี๋ยว เรียบร้อย โอ้โหเฮียจะรักไก่ปอนนั่นแหละ ได้ แต่
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
โอ้ยโอ้โหเฮียจะถอยอีกแล้วไอ้เฮียติดนิสัยนี้ว่ะเบื่อว่ะ
เฮ้ยมีเกิดร้อยไม่ใช่เหรอ
เออมีไม่ผมติดผมไม่ชอบตัวเองที่มันตอนถอยนะแต่ว่า เนี่ยเข้าไปถอยปุ๊บแล้วก็ถอยกลับมาเงี้ยแล้วก็ไปก็ฟันไม่ถึงอ่ะเนี่ย แบบนั้นเลย
ไหน W ต่อได้ปะล่ะ
Chain Slugger.
ไม่เอาแล้ว ถอยเจ็บ เจ็บสอง อุ้ยเฮียปอนไม่ฟันให้นะ
เอ้ยเขาไม่เอ้ยลืมซื้อสเปรย์ easy ว่ะ
เออเหมือนกัน นี่เป็นพลังของป้ายชื่อไหมเนี่ยนะ
เออ ไม่ได้แชมป์เพราะเพื่อนนะครับ
เยโดเยโด
อย่าแซวนะอย่าแซวนะ เดี๋ยวได้ลบสามสามสิบเอ้ย-15นะ
เฮ้ยตายเลย เก็บหมดว่ะเยโดโหทำกอหังเอาผมเครื่องหนึ่งเลย ตายฮะ what เฮ้ยนึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว โอ้ย ไก่ไม่ได้ปะ
เฮ้ย ถอยเลย
ยักยักยัก
เฮ้ยมันถอยเลยมันกลัวปกติไม่เข้าใส่แล้ว ไอ้ปอน
โห รอบหน้าบ้านเลย
เก็บสองเก็บสอง
เฮ้ยฟันไม่ได้เลย
เก็บสองเก็บสองผมเองผมเอง มันโดดป่ะเนี่ย
โอเค ไม่เดิน เอ้ยแกวะ ไปเกิน
ถึงสองก็ไม่ถือว่าลุม
ไปเกิน อ๋อไป
ปอนเจ็บ
<laughs> เดินตรงไปหาเลย เยโดโคตรแบก
ทำอะไรอ่ะ ไปเก็บ
โอ้ไม่โดน มา ล่อคนละตัวคนละตัว โหเจ็บเจ็บไว้
โทษโทษโทษ
อะไรครับ
นึกว่าซ้ายได้เอ้ยนึกว่าขวาได้
Chain Slugger.
ไหวครับ
ตายแล้ว
Chain Slugger.
กูเจ็บ
ตาย
เอามานี่เอามานี่มันทำผมมันทำผม ซ้ายไปซ้ายไปอย่าไปกลัวโอ้ไม่เข้าอ่ะ เราช้าเราช้า
มา มาแล้วมาแล้วก็มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะมาแล้ว เนี่ยจะเล่าผม ไปแล้วตกไปแล้วเจ็บเจ็บ มันจะทีเดียวตายนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเจ็บตาว่ะ
Chain Slugger.
ก็ ตาย ไฟเจ็บ
ตัวไหนเจ็บนะ
พอย
โอเค
ปอนบอกยับตอนนี้มันแจกยับเลย เดี๋ยวก่อนแม่งเอาจริงว่ะนะ
วันนั้นมันทำเราแพ้ลบเท่าไหร่นะ จำได้ปะ สองตา เรียบร้อย
เรียบร้อย40-12ว่ะเฮีย ปอนยับเลยอ่ะยับเยิน ยับธรรมดาน่ะยับเยินเลยนะ โอ้ยแสบตา เฮียโดน
เฮ้ยรู้สึกว่าเจ็บตัวหนึ่งอะ
โอเค เฮียไม่ทันได้ฟันนะเฮียหมด ทุกทีเลย
เจ็บ
เจ็บ
เฮ้ยได้ฟันแล้วว่ะ
เออได้ฟันแล้วแย่งได้แล้ว
อันนี้เบิร์ดอัดคลิปปะหรือว่า
อั
คำ
ดเยอะ
เอ้ยเดี๋ยวส่งได้ผมได้ปะอยากเห็นว่ะ
โอเค
Chain Slugger.
เฮ้ย เฮียหมดแต่ F เฮียอะไรก็ไม่รู้หาไม่เจอ
เอโปรล็อกเป้าผมร้องเลย
เย้เย้
Chain Slugger.
กินนิ่งๆเลยอ่ะไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
Chain Slugger.
ฟันจนท้อ
Chain Slugger.
ปอนเจ็บ ทู
Chain Slugger. Chain Slugger.
เอ้ยอีกสี่ตัวผมแม่งจะ50 kill ว่ะ
แย่งหมดเลย <laughs> แย่งยาวเลย
Chain Slugger.
โอ้ยแม่งเอ้ย
แย่งยาวเลย <laughs> ไอ้เด็ก โยนแล้วไม่ไหวแล้วบอลบอก สี่ไม่น่าไปหิวอีกตัวนั้นแหละ
Blue team win.
โหรอไป48ตัวอะ โอเค
ยอมยัง
โอ้
ยอมยัง
<laughs>
ยอม
ก็เอาอะ